สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับพบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่นเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นสิพามารู้จักเราเตอร์เนาะครับ เครื่องมือทำเฟอร์นิเจอร์เนาะครับที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งเนาะครับ เราเตอร์เนาะครับมีไว้เจาะนะครับไว้ตัดไม้เนาะครับไม้น้อยๆนะครับไม้บางๆเนาะครับเช่นไม้อัดเนาะครับ และเราเตอร์ยังสามารถทำลายไม้นะครับเช่นไม้บัวนะครับ ไม้คิ้วนะครับลายต่างๆได้นะครับ และก็ยังทำลูกฟักนะครับบานประตูหน้าต่างได้นะครับทำไม้คิ้วนะครับ ขอบประตูหน้าต่างก็ยังทำได้นะครับ เราเตอร์นะครับก็ยังสามารถเจาะนะครับ เจาะเข้าเดือยนะครับทำเดือยโต๊ะเก้าอี้นะครับ ประตูหน้าต่างได้อีกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวอีสานต้องขอตัวลาก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ ฝากดูโฆษณาให้ในเด้อครับจะได้เป็นกำลังใจเป็นค่าขนมค่ามาม่าเนาะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ